ศูนย์ต่อศูนย์ครับเซตที่สามมาลุ้นกันครับศิวกรเสิร์ฟก่อน จะได้มาขาซ้ายตะ ห่วงแข็งแรง
จักรินได้แต้ม หนึ่งศูนย์
ต่อศูนย์ครับลูกนี้เสิร์ฟไป จับหนึ่งยกสองแล้วก็หยอดลงไป
สุรกรได้แต้มหนึ่งเท่า
เข้าไปครับไม่กล้าออกลูกเสิร์ฟนะครับ ปั้นเสิร์ฟเอาครับ
ออกจักรินได้แต้ม สองหนึ่ง สุรกรได้แต้ม เท่า
สองเท่ากัน ตะหลุดมา ตะ
จักรินได้แต้ม สอง
กลับมาศิวกรลุกมาหน้าตาข่ายแล้วก็
ยอด ยอด
ยอดอุ้ย
โอ้หนึ่งรองเลย
กล้า
สุรกรได้แต้ม
แข้งขาซ้ายเปิด เก็บนิดนึงแต่ไม่ใช่ปัญหาครับ
จักรินได้แต้ม
ก็ครับ
สาม
ต่อต่อ สกรีนเปิดที่ขาขวาดีลากเข้ามาต้องเท่านั้นแหละครับแล้วโดนสวยเลยครับโอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
จักรินได้แต้ม
มาดูลูกเสิร์ฟดีที่กันก่อนเสิร์ฟดีแต่ว่ารับสบาย
เสีย จักรินตะคายสี่
แค่ที่ขาขวายังไง
ออกเสียกว่าห้าเท่า
ห้าเท่ากัน วัดกรเสริมวัดมาหน้าขาค่อนข้างจะหยอดลูกสั้นครับ
จักรินได้แต้ม หกห้า
ต่อห้า มาขาขวาดีที่ล่าง
สุรกรได้แต้ม เท่า
หกเท่ากันครับ เสิร์ฟขาขวาเปิดดีนะครับจะตั้งเห็นไหม
เจ็ด
เลือกที่จะเสิร์ฟสั้นๆทำได้ดีโดโดแก้ไข จักรินจักรินจักรินสุดยอด
จักรินได้แต้ม
เท่ากันครับทุกอย่างเท่ากันหมดแล้วแต่ว่าเซตนี้ดีดี้เสิร์ฟก่อนครับค่อนข้างจะสู้กันนิดหน่อย เสิร์ฟมาขาขวา มุมเดิม ก็
จักรินได้แต้ม สนาม
แปดต่อเจ็ดครับเปลี่ยนแดนเราไปซ้ายดี
ศิวกรได้แต้มแปดเท่า จักรินได้แต้ม แปด ศิวกรได้แต้ม เท่า จักรินได้แต้ม สิบเก้า ศิวกรได้แต้มเท่า จักรินได้แต้ม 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 สิบ ศิวกรได้แต้ม สิบสาม จักรินได้แต้ม สิบสี่สิบเอ็ด ศิวกรได้แต้ม จักรินได้แต้ม สิบห้าสิบสองเกมนักกีฬาเส้นหลังครับ ในเซตที่สามจักรินชนะ สิบห้าสิบสองสรุปผลการแข่งขันจักรินชนะสองต่อหนึ่งเซตสัมผัสมือครับ